ใครชักเป็นสติ๊กเกอร์ให้นะ
ครับเราได้ตราประทับอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดแล้วนะครับดูวิว นี่เลยเดี๋ยวเราจะไปกางเตนท์ตรง ทะเลตรงนู้นนะครับแล้วดูทางขึ้นถ้ำพญานคร เดินกันเลยครับ เดินขึ้นไปกันครับ2 กิโล ใกล้จะถึงทางลงแล้วนะครับ วิวสวยมากเลยตรงนี้ เราต้องเดินเลาะเขากันมาจากทางนู้นนะเพื่อจะไปชมถ้ำพญานครที่อยู่ด้านล่าง นี่นะครับถ้ำพญานครพอเดินลงมาแล้วเนี่ยจะเป็นชายหาด เราต้องเดิน ผ่านชายหาดลงไป ทะเลสวยมากเลย อีก 430 เมตรครับ ไม่ไกลหรอกครับ <laughs>
อันนี้ I am 74.
อันนี้เราก็ขึ้นมาถึงประมาณ200 เมตรแล้วครับ ค่างแว่นครับวันนี้เราจะเจอค่างแว่นไหม อีกไกลเลยครับ โอเคครับขึ้นมาสักพักใหญ่ๆก็จะเป็นทางลาดลงที่ ไปยังถ้ำพญานครนะครับ ค่อนข้างเหนื่อย ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ปากถ้ำแล้ว ทางค่อนข้างอันตรายนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ จุดแรกที่เราเข้ามาเราจะเห็นอันนี้นะ เราจะเดินไปชม คนตัวเล็กๆ
Я что-то одного не хватает.
เดินกันต่อครับ นี่เราอยู่ในถ้ำนะครับ ทางนี้หรือเปล่า เมื่อกี้เดินผิด ทางนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินรอบๆถ้ำนะครับ อันนี้เป็น เจอแล้ว ข้างบนไม่มีเลยครับ
เอ๊ะ
ข้างบนไม่มีเลย ไอตัวเนี้ยครับ
ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว มันมีตรงนั้นด้วยตัวหนึ่ง
อ๋อมีสองตัว <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ใส่แว่นด้วย ลิงแบบนี้มันไม่น่าดุมั้ง
ถ้าเราไม่ไปกวนมันอะนะ
อันนี้ลิงหรือเปล่า
มันไม่ชอบโชว์หน้า
<laughs> ไปแล้ว <laughs> และคนที่เดินขึ้นเขานะครับ โดยที่ไม่ได้นั่งเรือนะ จะเห็นวิวแบบนี้ จะมีแค่คนที่ไม่ได้นั่งเรือนะครับ ที่จะมองเห็นวิว สวยงามแบบนี้นะครับ เป็นมุม 180 องศาเลยนะครับทุกคน ครับเอาของลงเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปหาลาน จุดที่กางเตนท์นะครับ จะอยู่ตรงบริเวณด้านนู้นตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปหามุมกันก่อน ตรงนู้นก็จะไม่ให้กางนะ พี่ครับตั้งตรงไหนได้บ้าง กางเตนท์นะครับ ด้านนี้ตรงไหนก็ได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ เราไปหาจุดกางเตนท์กันครับทุกคน นี่เลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มากางเตนท์ เดี๋ยวหาตรงชายหาดดีกว่า บรรยากาศเย็นดีครับ วิวสวยมากคน เอ้ยน้องหมา น้องหมา มากินข้าวมาเร็วมากินข้าวเร็ว มากินข้าวเร็วเร็วแป๊บนึงนะ มา เร็ว เร็ว เร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็วคนละอันคนละอันเร็ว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 คนละอันเร็ว เอามาเร็ว เร็ว เฮ้ย นั่นมันหมูป่า เต่า อ้าว ครับนี่วัวนะครับกำลังเข้าแถวเรียงราย สวัสดีเพื่อน อ้าวไอ้ตัวเล็ก วัวนะ ที่แสงตะวัน แต่นี่จะเป็น ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับกำลังจะขึ้นจุดชมวิวเขาแดงนะครับ เขาบอกว่า 480 เมตร แต่ว่าเป็นทางลาดชัน แต่จะเดินเข้าไปแล้วนะครับ ตอนเช้าวันนี้มาคนเดียว วิวก็น่าจะสวยอยู่นะครับ เพราะเป็นทางลาดชันเนาะ เราไปเดินกันเลย หนักกว่าถ้ำพญานคร นู่นอีกไกลไหมครับ หินค่อนข้างแน่นนะครับ เดิน ไม่ยาก แต่ว่าเหนื่อย ใช้เวลาไปกลับ1 ชั่วโมง <laughs> โอ้ยังสูงเลย ไปกันต่อ นู่นแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพนะ เพราะว่ามันเหนื่อย เดี๋ยวขอเก็บของก่อนครับ พอขึ้นมาสักพักนะครับ จะเป็นทางที่ต้องใช้เชือกแล้ว เหนื่อยมาก 270 เมตร นี่เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ ไหนเอ่ย น่าจะเดินขึ้นไปอีกประมาณ100 เมตร นู่น ข้างบน นี่เราก็ถึงจุดชมวิวเขาแดงแล้วนะครับ เหนื่อยมากๆเลย นี่คือวิวนะครับ
เอาหมวกไหม
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ กันที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อันนี้เป็นลานกางเตนท์ของเขานะครับ อากาศค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากลางคืนจะเย็นหรือเปล่านะ แต่วันนี้เราไม่ได้ค้างนะครับ เพราะว่าเรา ต้องกลับกรุงเทพครับ เดี๋ยวเราไปประทับตากันก่อน ไม่รู้ว่าข้างในนี้จะเป็นรูปอะไรนะ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ เดี๋ยว พี่ที่อุทยานเขาแนะนำมานะครับ ก็คือแนะนำดีมากเลย เดี๋ยว เราจะต้องไปชมสัตว์ป่านะครับ ตรงนี้นะ ช่วงบ่าย 2 โมงนะครับ ที่เขาจะเปิดให้ชมนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราแวะไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปชมสัตว์ป่าตอนบ่าย 2 โมงครับ บรรยากาศรอบๆนะ อันนี้เป็นลานกางเตนท์นะครับ ของ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะ และนี่คือวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ วิวสวยมากครับทุกคน อ่างเก็บน้ำยางชุมนะครับ โอ้เป็นทางที่แบบ มากเลยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัว อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ นี่เลยวิว ถ้านั่งเรือเขาคิดเหมาลำเป็นลำละ500นะครับ ก็เฉลี่ยกัน นั่งได้6คนเนาะ คนละ50มั้ง เอ้ย คนละ100ดิ เอ้ย ไม่รู้ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ก็ ยังไม่เห็นบัวนะครับ น่าจะมาผิด หน้า วิวสวยมากเลยครับ อากาศร่มเย็น ลักษณะทางเดินก็ค่อนข้างเดินง่ายนะครับ ประเด็นคือไม่มีบัวให้ดู นู่นเราเดินไปถึงนู่นเลยเนาะ แต่ขอไป เดินไปก่อนนะครับ ตรงนี้ห้ามเข้าเนาะ ไม่มีทางให้ไปนะครับตรงนี้ เหมือนเราได้ยินเสียงบินโดรนเลย เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะครับทุกคน นู่นเนาะ ภาพมันเบลอ ทุกคนตอนนี้เราเดินใกล้จะถึงจุดชมวิวด้านบนนะครับ ที่เป็นไฮไลท์นะเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปนะครับ วิวค่อนข้างสวยมากเลยนะ นั่นนกอะไรเอ่ย อ้าวไปไหนแล้ว ตอนนี้เราก็เดินถึงจุดชมวิวด้านบนแล้วนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ นึกถึง Resident Evil เลย นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับ ว้าว ขอรูปนั้นสิ โอเคเดี๋ยวเราไปเขาแก้วกันต่อนะครับ